คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดตอนถ่ายวิดีโอด้วยมือถือที่สั่นไหวตลอดเวลาจนภาพออกมาฟุ้งเฟ้อไปหมดหรือเปล่า นั่นคือปัญหาที่ DJI มารับแก้ด้วยการเปิดตัว Osmo Mobile แปด ไม้กันสั่นมือถือสุดล้ำที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมโมดูลติดตามตัวอัจฉริยะแบบใหม่ล่าสุด แต่รู้ไหมว่าอะไรคือจุดเด่นที่แท้จริงที่น่าตื่นเต้นกว่าที่คิด มาดูกันเลยว่าอุปกรณ์นี้จะพลิกโฉมการถ่ายทำวิดีโอให้เป็นเรื่องง่ายดายสำหรับทุกคนแม้แก่ผู้เริ่มต้นที่ยังยังงงกับเทคโนโลยีเหล่านี้ DJI ได้ประกาศเปิดตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Osmo Mobile แปด หรือ โอ เอ็ม แปด ซึ่งเป็นการนำประสบการณ์การถ่ายวิดีโอด้วยมือถือไปสู่ระดับสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งไม้กันสั่นรุ่นนี้ยังคงใช้เทคโนโลยีกันสั่นแบบสามแกนที่เป็นเอกลักษณ์ของ DJI อยู่ซึ่งหมายถึงการลดการสั่นไหว ในทุกแนวตั้งแนวตั้งแนวนอนและหมุน เพื่อให้ภาพวิดีโอเสถียรราบรื่นเหมือนกับมืออาชีพเลยละแต่จุดที่เพิ่มความน่าสนใจคือความสามารถในการหมุนแนวนอนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบไม่จำกัดเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูสิคุณสามารถถ่ายวิดีโอพาโนรามาที่กวาดมุมมอง ได้รอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างลื่นไหลแม้ขณะที่กำลังติดตามวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เช่น คนวิ่งหรือรถยนต์ผ่านไปมาทำให้วิดีโอของคุณดูน่าดึงดูด และไดนามิกมากขึ้นสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่คุ้นเคยคิดง่ายๆว่าเป็นเหมือนการมีนักร้องนำที่หมุนตามจังหวะแต่สำหรับกล้องมือถือของคุณเอง และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป โอ เอ็ม แปด ยังมาพร้อมกับก้านต่อขยายแบบในตัวที่ซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งช่วยให้คุณถ่ายภาพจากมุมต่ำได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องก้มลงไปใกล้พื้นจนเสี่ยงบาดเจ็บแค่ดึงก้านออกมาก็สามารถบันทึกมุมมองที่แตกต่างได้แล้ว นอกจากนั้น โมดูลติดตามตัวแบบมัลติฟังก์ชันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยรวมเอาเทคโนโลยีติดตามวัตถุอัจฉริยะการบันทึกเสียงในตัวและไฟส่องสว่างเสริม Fill Light ที่ปรับความสว่างและอุณหภูมิสีได้ตามใจชอบเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำ Vlog หรือไลฟ์สด ในที่มืดๆเพราะไฟ นี้จะช่วยให้ใบหน้าและฉากหลังสว่างชัดขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งแฟลชของโทรศัพท์ที่มักทำให้ภาพดูไม่เป็นธรรมชาติ ลองนึกถึงการถ่ายวิดีโอตอนเย็น หรือในร้านอาหารมืดๆสิคุณจะได้ภาพที่ดูมือโปร โดยไม่ต้องยุ่งยากกับอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย แต่มาถึงจุดที่อาจสร้างความเห็นขัดแย้งกันบ้าง DJI อัปเกรด ในเรื่องความทนทานและการเชื่อมต่อด้วยการเคลมว่า Osmo Mobile แปด ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมง ซึ่งนั่นหมายถึงคุณสามารถถ่ายทำได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่หมดแบบทันที และที่น่าประหลาดใจคือตัว gimbal ยังชาร์จไฟกลับให้สมาร์ทโฟนผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C ได้ด้วย แทนที่จะต้องพกพาแบตเตอรี่พกพาแยก DJI ได้คิดเผื่อให้อุปกรณ์นี้ทำหน้าที่สองอย่างพร้อมกันนอกจากนี้ตัวยึดโทรศัพท์แบบแม่เหล็กรุ่นที่สี่ก็แข็งแรงขึ้น เพื่อรองรับสมาร์ทโฟนขนาดใหญ่และ หนักที่มีโมดูลล็อกล้องหลังหลายตัวในยุคนี้ ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่ดูจะตอบโจทย์ผู้ใช้จริงแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มีราคาที่สูงเกินไปสำหรับคนที่ใช้แค่ถ่ายเล่นไม่ใช่โปรหรือครีเอเตอร์เต็มเวลา คุณคิดอย่างไร มันคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะจ่ายเงินไปเพื่อฟีเจอร์ที่อาจไม่ใช้ทุกวัน ในด้านซอฟต์แวร์ โอ เอ็ม แปด รองรับระบบ ActiveTrack เจ็ดจุดศูนย์ ที่แม่นยำในการติดตามวัตถุมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่เข้าใจ ActiveTrack คือฟีเจอร์ที่ใช้ เอ ไอ ในการติดตามวัตถุที่เลือกเช่นมือหรือใบหน้าโดยอัตโนมัติ เพื่อให้กล้องหมุนตามไปเองคุณยังสามารถใช้ฟีเจอร์ติดตามด้วยกล้องคู่ผ่านแอป DJI Mimo เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการถ่ายทำเช่นถ่ายจากสองมุม พร้อมกันเพื่อตัดต่อได้สนุกขึ้นตัวอย่างเช่นถ้าคุณกำลังถ่าย Vlog เกี่ยวกับการเดินทางคุณสามารถติดตามตัวเองด้วยกล้องหน้าและภาพหลังด้วยกล้องหลังได้ในคราวเดียวนี้ ยวจบ สรุปข่าว DJI เปิดตัว Osmo Mobile แปด ไม้กันสั่นมือถือรุ่นใหม่ ในจีนมาพร้อมอัปเกรดใหญ่ๆ เช่นการหมุน สามร้อยหกสิบ องศาแบบไม่จำกัด โมดูลติดตามตัวแบบมัลติฟังก์ชัน ที่มีไฟเสริมในตัวแบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด สิบ ชั่วโมง และรองรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือกลับตัวเครื่องใช้ระบบติดตาม ActiveTrack เจ็ดจุดศูนย์ ที่แม่นยำขึ้น โดยมีราคาจำหน่ายในจีน เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด หยวน ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท สำหรับชุดมาตรฐานและชุด Vlog ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หยวน ประมาณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบหก บาท วางจำหน่ายแล้วในร้านค้าของ DJI และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในจีน แหล่งที่มา จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot g s m arena dot com slash g o s m o b แปด now switch สามหกศูนย์ degree penny improve underscore tracking ขีด new ขีดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ dot php ส่งต่อบทความนี้ให้เพื่อน สุดท้ายแล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าอุปกรณ์อย่าง Osmo Mobile แปด จะทำให้การถ่ายวิดีโอด้วยมือถือเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนหรือคิดว่ามันเป็นแค่ของเล่นแพงๆสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยี และถ้า DJI เอาโมดูลและติดตามนี้มาปรับใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ จริงๆ คุณจะสนใจซื้อหรือเปล่า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบ้าง